มาพ่อพี่น้อง แม่มันแป้งรอบเมื่อวานนี่แต่แป้งในแต่ส่วนน้อยเนาะ ยังค่ะยังยางมันยาง ยางนอกยางใน กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อพี่น้องมุสลิมทุกคนเนาะ ยางในกับ เอียงมันกับมะฮูแม่เออกับกับขาดมันแค่มันเล็งบ่ขึ้น มันบ่มันเล็งบ่ไปเลยแหละ กราบทักทายสบายดีเด้อมุสลิมทุกคนเนาะ ไปอ่ะ เดี๋ยวนะพอดีมาเจอน้องพามีอยู่หน้าเฮือน
โดยสบาย
หน้าเฮือนหน้าสวนเราไม่หน้าเฮือนเรา
จับจูดให้เจ้านี่เนาะ
โดย เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เลย อยู่ดีมีแห้งอยู่ตี
ปีใหม่ก็มาพร้อมกับวัดก็อยู่ดีมีแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่เขาเห็นอยู่สลองปีใหม่ <laughs> เขาไปเลย
<laughs> โดย เป็นจั่งใดทางเจ้าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่คือว่าเจ็บแข้วบ่
เจ็บเอาเอาเสื้อนี้ลงมา ดึง
<laughs> คือบ่เอาโซ่
มันกระบอก เขาว่าเขาว่าอยู่ใช้ผูกเซนนี่แควแล้วก็ให้เจ้า
<laughs> แม่นบ่ แล้วมาแดดแท้มาสัมภาษณ์กันอยู่แดดแท้นี่
ขับรถอะนะ โอ้ไม่เท่ากันรู้แท้ๆมาพักมาผ่อนเลย
โดย เอาเข้ามา
พักผ่อนเลยไม่เท่าเด้อ เอาสบายดีเด้อทางน่ะโอ้งงๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเรามาทำความสะอาด
แม่น
ดีใจน้ำเด้อเฮือนสิแล้วเลย
โดยขอบใจหลายๆเด้
เลยมื้อหน้านะทำบริวารสิเจ้า
อ ฮะ
ที่ว่านะ เอฟ ซี หลายๆคนก็เขาจะพิมพ์ว่าเขาจะว่าสิเจ้าบ่แม่นโอ้ยเฮาหักแพงกันสิตายบ้าบ่ว่าได้
แม่นบ่ <laughs> โดยบ่เป็นหยังเนาะ
เออเฮาบ่ได้เครียดบ่ได้หยังเฮาเฮาหันรู้สึกผิดตอนที่ว่าเฮาไปตำลังหมู่
โดย
หมู่เฮ็ดสิแล้วแล้วเฮาเพิ่นแล่นไปหั่นนะ ก็เลยโอ๊ย จักหน่อย เอฟ ซี ว่าเออพอเห็นหมู่ได้เงินแล่นๆมาหั่นนะเห็นหมู่ดังกันมาก็กระแสบ่แม่นจังซั่นเฮาก็เลยเออถ้าไปเฮ็ดพร้อมพระคุณหั่นนะ
โดยโดย โดย
เฮามาเฮ็ดตำลังหมู่เลยปัจจุบันปัจจุบันผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วเออเพิ่นฝากเงินมาแบบว่าให้ได้พร้อมกันอิหยังนี่นะทำตามกันมันก็บ่บ่คือนะ
โดย โดย
เฮาก็เลยบ่อยากนั้นโอ๊ยเบิ่งลูกเอ้ยแม่ลูกอ่อนเด้อเนี่ย จักอ่อนจักแก่เลย
อยู่นำกันบ่
<laughs> มื้อได้แหละตั้งอันนะเงินพระคุณนะ
อันมื้อนี้หั้นพวมสิไปซื้อ พวกผ้ากระจาดสังกะสีให้เบาเก่งเพิ่นไล่เบิ่ง
เออ
โดย
โดยใครเดี๋ยวยังมีน้องเคยเป็นสร้าง
แม่นก็ไคแน่พี่น้องเอ้ยพอได้ช่วยกัน
เออ แมน
โดย
ก็มีหยังก็ชวนเอิ้นเอิ้นเอิ้นหาเฮาแหน่เด้อเฮาก็บ่ค่อยได้ว่างนะมื้อมื้อนี้เฮาก็ขุดอันนะขุดบ่อปลาให้เขาเจ้า
โดย ว่างอยู่บ่ท่าเจ้า
ว่างหั้นแหละ แต่ว่าถ้าว่าให้เฮาไปแก่บ่ได้
เออ เป็นหยัง
รถตาย
ตายแล้ว
น้ำฝนขี่ยางยามยางแตกยามนั้นเลย
<laughs> บ่ย้านว่าเจ้าคาเวียกก็บ่เป็นหยังครับ
บ่
ว่างก็ไปนำกันเนาะก็กระเทินจะเปิดคลิปแหละ
แม่น ไปนำกันนี่แหละ แต่ว่าอันถ้าว่ายังอันซื้อของโอ้ยยังมายิ้มใส่ข่อยได้แขวบ่มีอ่ะ
โดย ไผ
<laughs> อันเด้ <laughs> แขวเป็นตาย้านแท้ อืมบ่แม่นเจ้าดอกรวย ลูกสาวก็ยังนำก้นผู้ชายผู้ตตตต่อยผู้
เนาะ
จังหน่อยเพราะว่าใหญ่มาเป็นแฟนกันเฮ็ดได้จ้ะ
คนใดลูกเจ้า คนใดลูกเจ้านะแม่นเบิดสองเบิดสาม
บ่แล้วพี่ นี่ลูกคนผู้นี้นี่นี่
เออ อ้าวบ่แม่นบ่ซะผัวนะฮะ
ผู้มีแต่ผู้กูเสื้อเหลืองนั่นแหละอีหลาเอาน้องนี่ลูก
เออ
เอาน้องนี่ เอ้ยเฮาก็ดีใจนำเจ้าแหละเจ้าได้เฮือนได้ซานสิแล้วเลยบ่
โดย ก็เรื่อยๆพี่น้อง
ลูกก็ให้พ่อลูกพ่อพี่น้อยมาได้กองเฮือนซานเจ้า
โดย เพื่อนเราก็เรื่อยๆว่ะ เพราะว่า
มื้อใดได้ขึ้นเฮือนบอกเด้อ
โอ้ย จักยามใดสาวหล้าเอ้ย <chuckles> ก็เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เจ้า ความสามารถจะบ่กระไร คราวเดียวจะกะ
สู้ สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยค่อยเฮ็ดค่อยไปเนาะ
เลย แม่น
โดย เก็บออม เก็บห้าเก็บสิบพี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะเฮาอยากได้มันบ่
<chuckles> โดย
เฮาอยากได้เฮาต้องเก็บเฮาอยากเก็บอยู่แต่บ่มีให้เก็บ
แม่น เก็บห้าเก็บสิบ เก็บหั้นแหละเฮ้ยเนาะ
โดยคันเฮาบ่เก็บเฮาก็บ่ได้หั้นนะ
<chuckles> แม่น
จังได๋ก็สู้ๆเนาะพ่อมีเอ้ย
โดย ขอบใจเด้อสาวหล้า
โดย ปีใหม่นี่ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพเข้มแข็งไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัย
คือกัน
ขอให้มีผู้ใหญ่ช่วยอุ้มสู้ๆหลายๆเด้อ
โดย สาธุ ขอให้สมพร
ได้ดีแล้วก็อย่าลืมเอื้อยเด้อ
บ่ลืมดอก คันเอื้อยบ่ลืมน้องก่อนเนาะ <chuckles>
โอ้ยเอื้อยสิลืมอยู่แท้เอื้อยแฮงกอก้นน้องแล้วเนี่ย
โดย
กอกระแสนำน้องแล้วเห็นจะได้สารเนาะให้เอื้อยกอนำแน่ เพราะว่าเจ้าก็ความสามารถบ่กหลายเนาะทั้งเป็นนักร้องทั้งอิหยังสารพัดเลยเฮ็ดคลิปก็เก่งอีกทางเฮาเลย ยังต้องเรียนรู้อีกหลายอย่าง
คนไปให้เบิ่งคลิปอัน
โดย
อ่า สายบุญหลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ปรับปรุงพยายามตัวเองให้ดีขึ้น
โดย
โดย ก็บ่มีไผสิเป็นมาแต่ท้องแม่ดอกพี่น้องเอ้ย
แม่ แต่เฮาพยายามอยากอยากเฮ็ดคลิปแบบเว้าม่วนๆคือเจ้าแต่เฮาเฮ็ดบ่เป็น
ฮะ อะคือบ่เว้าซะ
มันเว้าบ่เป็นนั่นแหล้ว
ลองเว้าเบิ่งให้เนาะ
ก็อยากเว้าอยู่เว้าไปเว้ามาเลยลืมเลยก็กลับมาคือเก่า
ลืม กลับมาคือเก่าเอ
เออ คันสิให้เว้า
อ
ตอนแรกก็ลองเว้าอยู่เว้ย
<chuckles>
ก็แบบว่าเว้าให้แบบว่าเสียงอ่อนๆหวานๆหั้นนะ
โดย
เว้าไปเว้ามาก็กลับมาหยาบคือเก่า จักสิประมาณใด
<chuckles> ลองเบิ่งหั้นแหละเนาะจั่งใดก็
โดย โอ้ทางทางแม่เพิ่นก็ เอ้าจังได๋ก็สู้ๆมีหยังก็แชตหาเด้อ
โดย โดย ขอบใจเด้อ
โดยเพิ่นก็เนาะความสามารถเพิ่นก็บ่หลายพ่อพี่น้อยเพิ่นก็เก่งพอสมควรแบบว่า
โดย <chuckles>
หาก็เปิดช่องได้บ่ดนแต่ว่า
กลับมาตัดกล้วยเด้อ เข้าไปทางพู้นแหน่ <chuckles> จักหน่อยย้านผู้ใหญ่เพิ่นว่าขายดินแล้ว <chuckles> เข้าไปเบิ่งแหน่
อ๋อเขาเออ
มาตัดกล้วย
เฮาเลยว่าเอาเขาไปทางไหนเฮาเลยแนมอยู่
เอาเมือเครือหนึ่งแล้ว
โดย
เมื่อสุดก่อนมื้อนี้หั้นมาตัดกล้วย
บ่ ก็มีผู้ใหญ่เพิ่นถามมาอยู่ว่าดินน้องเพิ่นขายหรือบ่เฮาว่าเพิ่นบ่ได้ขายแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้เข้ามา ประประตูนี่สิล้มเฮาอยู่บ่นี่ ดินเมียก็มีแต่สิซื้อเติมวะ
บ่ได้ขาย มีแต่คันมีเงินก็สิซื้อตื้อ
<laughs> ดีดีดี เออ นี่เนาะโอ้ไม่เท่าเพิ่นโอ้ย ป้าตัวกล้วยยังนี่ไม่เท่า เออ ไม่เท่ากับมาเสียหญ้าตลอด อยู่เฮือนอยู่ละล่ะก็บ่ไหวนะไม่เท่าเนาะ
ไม่ได้อยู่ได้ขัดบานประตูได้สี่มือ
ฮะ
ขัดบานประตูให้มือหัง
เออ เบิ่งไม่เท่าก็แข็งแห้งแต่พอไม่น้อย <laughs> แต่เคี่ยวหมากดีเนาะ
แม่
<laughs> เราบ่ได้เคี่ยวกับมันบ่มีแห้งเนาะไม่เท่า
บอ
เฮาติดเลยเนาะ ดูจะเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องไม่เท่า เฮาเฮาว่าแข็งแรงกว่าเฮาอีกบ่จังนี่ <laughs> โอ้ไปเลยวะ โดยเอาผู้ไปแล้ว สบายดีเด้อ กล้วยหักเลยไหมเฒ่าต้นกล้วยมันหักเนาะ
ค่อยหักเลย หักถึงเลยหักหัก
อ้าลมเย็นขนาดเลย นอกค่าอีกนะฮะ
แม่น
เอาเสียหยากเสียค่อยๆเสียไปนะแม่เฒ่าเนาะ
แม่นลูก
เพราะไอ้
พอมันมีเวียกในจังหน่อย
เออแล้วก็ซอยร้านน้ำเนาะ
อยู่บ่อนเดียวกับบ่เน่บ่เก่งก็บ่ได้
ร้านก็เวียกหลายร้านก็แล่นผู้เล่นพี่
แม่
เราก็บ่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวเขามานี่ย้อนเราค่าแล่นผู้เล่นพี่ซอยผู้นั้นผู้นี้ โอ้ไม่เฒ่ามาเขาเดียวแป้นเลย <laughs> มีฮอตต้นฟักคาอีกอ่ะ
ใช่เฮ้ย
แม่นบ่เนี่ยต้นฟักคาบ่ <laughs> อ้ายเราอยู่บ่ได้ฮู้เลยว่าต้นฟักคาต้นหยัง
บ่คือหัน คือหัน
<laughs>
คือหันในป่า
ป้าเยนางงามเลย
งามอย่างนั้น
นี่ กางเกง <laughs> ให้แม่เอาขาตั้งกล้องมาให้สบายดีแม่ ปวดแขนยอมบ่อยากได้ เอาสบายดี
ดี
เป็นได้ไหมแขนเจ้า
มันจะปลูกมันจะใช่
อุกใจน้ำหลบไปเถาไปเพดูแท้ โอ้ไม่เท่ากับเสียไว้ขนาดเลยเด้
อืม
เสียมเข่าขนาดนั้นไม่เท่า มึงสิเบิ่งมันกันนะ รถก็ขี่บ่ได้แล้วถ้าเล็กเลย ขาดมันเล็งบ่ขึ้นแล้ว แล้วก็หาก็เปลี่ยนขาดมากอ่ะ บัดนี้ก็ยังกันนั่นอีก ยัง ยังนอกยังในอีกมันแตกเลยดิ มือมือหนึ่งแตกอาทิตย์หนึ่งแตกอันหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง ไว้บ่อน เป็นห้องใต้ดินเลย ขุดให้เป็นห้องใต้ดินดิบ่ อันอันนี้หัวละหัวไปทางสูงโพดแต่ว่ามันพอดีหมาแมวรอดเนาะ ต้องเห็นต่ำๆจำดินหั่นนะ เอาลง มื้อนั้นเขาก็ขุดขุดเลยลืมมาไป <laughs> เหี่ยวหินละเลย เยี่ยมกับบ่อยากเขา พักลงไปทางหลุมเนาะ มันแบบ มันชักลงนี้ได้หัวมัน
ลงพื้นเถอะ
เออ อยู่ไหน
เอาเหยียบด้วยตะปูด้วยแม่เด้อ
เออ ของใต้ดินค่ะ <laughs> ตักลงไป ขุดมัน
เดี๋ยวเขาปิ้งเนื้อปลาจะเอาจะรถใหม่เห็นไหม
เออแม่ไปบังปีป้าไปไหม
แต่ว่างมงมงมอย่างเนาะใหม่ไม่ได้ปลา
ไปเล่นไม่หาการเจ็บหลัง ใครเนี่ยอยู่บ่
ในจะบวน
ฮะ
ในจะอัน
กำลังคุณลุง
มันได้จะอัน
จะเป็นแนวอื่นเลยเนาะ เลิกลงเลิกลง
คุกเล็กๆคน
เข็มมันบกขาว มันจะเบิ่งหัวเสียเลยก็หา
คนน้ำกว่า
บุ้มเถอะ
อ้าวมีหยามี มีมะแดงไข่หนึ่ง
ซักมันซักลงหลุมแบบนั้น <laughs> ไม่เท่ายังบ่เมื่อยครับเลยเบื่อเลย ซักลงเกี่ยวกับคืนซับงอนคืนถูก โอ้ยเสียมไป นี่ <laughs> จ้าอะไร อย่ามันเกี่ยวกับฟืนลูก มันถึงตีนเสาเจ้า เดี๋ยวปลูกปลูกผักใส่ได้ไหมคะถ้ามีคนเบิ่งเนาะ
อืม
อันนี้มันไก่ร้ายเลย มันเขี่ยมันจะ
มีน้ำหด
เออ เนี่ย
มือโยก
โอ้บริโยกยนเลยเนาะ
อืม
ถ้าว่ามีได้
เออ
คืออยู่
โยกเลยถาม อะไรบ้าง โอเค
อ่ะไม่เท่าสู้ๆเด้อ
เออ
อ่ะผู้เราก็ เฮาเลยหอบแล้ว มันคาตีนเท้ามันแบบ มันคาถึงปุ่มนะเขาเท่เลยค่ะ ไปก็ไม่ทำอะไรเขากัน สู้ๆแล้วไปเถอะเด้อ
เอา
ดีใจนำหลายๆร้านก็ได้ได้เห็นได้ทานเลย
โดยโดยโดย ดีมีแห้ง
คือการปีใหม่กะ
ปีใหม่เฮงเฮงเฮงรวยๆเฮงเฮงปังปัง
สุขภาพแข็งแรงเด้อ สาธุ สมพรปากไม่เท่านะแม่ <laughs> โดยนะพอมีน้องสลักกันที่ ไป ขุดน้องปลาต่อ ส่วนส่วนผักทำไม กำลังพลเป็นปลูกเนาะ ฮ้อนดิ แตกเลยพ่อพี่น้อง แม่ขุดมันลูก ฮะ โดย คุณเป็นหนึ่งเพื่อนแค่ในหนึ่งด้วย เบิ่งเนี่ย คุณจะ ฮะ เออ คุณให้ไม่เท่าลูกให้ไม่เท่าก็ไปทิ่มมือ มันหานาที มันแตก
ที่ดินเบอร์อะไรโทรศัพท์นะ
ฮะ ก็เดี๋ยวผมลองเสียบก่อน ไหนนะ คือว่าทางพวกเราน้องทงก็ถึงไม่ทับแค้นบ่เมื่อวานนี้ ว่าสิไปเยี่ยมเราอยู่
เรียนภาษามันตัด
เออ จวดจวดเลยเอามา มาเสียมเฮานะ
เออเขาเสียมแต่จ้านี่เขาเสียมจะเสียมแบบใดอันนี้มันก็พูดบ่ได้มันบ่ได้มัน
พอดีมือ ปวดแขน
พันอยู่ยังบ่เข้า เออ พอดีเลยมึงไปเบิ่งในมันดอนพอดีเลยกินดินทรายเต็มบ่ดอนอย่าลูก อย่านางดินทรายในถุงนะลูก ได้เสียมอ่ะเสียมไปเลย
เสียมทง เสียมทง
อันนั้นก็
ก็คือแต่รถคือบ่แม่แม่ยืนไม่นี่ เสียมเสียมเนี่ยมันเบี้ยวมาเลย
จะเอามาจะใส่อันนั้น
เสียมตัวไหน
ตัวนั้นแหละ
เอาเสียมเฮาดิแม่เราซื้อหมากมันมาดิ
โอ้ย อันนั้นบ่ซื้อว่ะ
คนละอันคนละอัน
เนี่ย
กินบ่แม่มัน
จักข้าแต่พูดมันยังบ่ได้กินจักเม็ด ข้าแต่อันปลูกมันนะ
มายังไม่กินใช่ปะ
ขวดก่อนเคยได้กินอยู่
ฮะ
ขวดปลูกปลูกใหม่นี่ยังบ่ได้เห็นหัวโตมัน แล้วปลูกใหม่อีกแล้วผักกาดก็ดิ
งามเลยค่ะ
ปลูกใหม่อีกแล้วหว่านใหม่อีกแล้ว มันก็พวกหวานไปสองมือแล้วหน่อยก็เป็นแล้ว ผักกาดผักซี บ่ได้กิน บ่ได้ซื้อ
โอ้ย ทำไมจะสิหาเงินใช้แป้งรถ ทำไมบ่ได้มีรถขี่
ก็บ่ได้ขี่แล้วนี่น้ำกินก็เบิดแล้วเฮ็ดได้ไผสิแบกมาได้ ได้มันบ่ได้มันบ่มีที่เฮ็ดในเงินเดือนก็บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดการเดาเลย
สิหาได้ให้มันทัน เงินคำกะ มื้อหน้าก็หมดไปเท่าไหร่ก็แม่นสี่แสนเกือบห้าแสนพู้น
มีปัญหา ผักมาผักมาปลูกอ่ะ
ดินก็แข็งแท้แหละ
อย่างนี้ได้แล้ว
เอฟ ซี หลายๆคน เจ้าก็ยังไปช่วยขโมยเนาะว่ะ เฮาก็บ่ได้ไปมื้อเดียวนั่นแหล้วก็มีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะ คันเฮาบ่ไปให้กันเขาสิเอาไปกินเองแต่ว่า
ผู้เอาผู้เอาอะไร
คือ มันขึ้นอยู่กับจิตใจของผู้ใหญ่นะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นบ่แม่นเป็นเงินของเฮา ส่วนใหญ่เฮาไปช่วยผู้ใดเฮาไปช่วยผู้นั้นหั้นนะ มันเป็นตามจุดประสงค์ของเพิ่น ถึงเพิ่นอาจสิเป็นอะไรก็อย่าแต่ว่าเพิ่น คือเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็เบิ่งคลิปแต่ละคลิปเนาะ เพิ่นก็รู้อยู่ เพิ่นก็เออเต็มใจช่วยทางนั้นก็เฮาก็บ่ปฏิเสธเฮาก็ไปให้เพิ่นมันก็มันก็เป็นสิ่งที่เฮาควรทำอยู่แล้วหั้นนะ รถเราเพจะใครมาใครจะใครแปลงให้เราเลย ผ่าคือว่าผ่าจักใหม่นี่
มันบ่มันก็คันบ่มีลีนมันก็ผ่าจักใหม่แหละ
เอ้าอัน สูบสูบติดเด้มื้อนะฮะ แหม กุมติดจะอยากตายก็บ่ติด หมดหลายเติบได้คือว่า คันผ่าจักใหม่
นั่นมาถึงแล้วผ่าจัก
นั่งแล้ว
ลองพักมา
อยู่แบบ ทั้งแม่ปวดแขนกับบริบริเช้าเลย ทำบริกับบริกินไม่ต้องผูกไว้กิน เออ ห้อยอยู่เลย พอจ้ะไปเลย หาอะไรมาใส่เนี่ย อีหลาเอ้ยกับน้องฮาริดีนี่เด้อเด้อแพงกันเด้อน้องให้หน่อยใจเด้อ โดย อยากเล็กน้อยมา เล็กน้อยไหน อยากเล็กน้อยมา เดี๋ยวเนาะได้ประมาณเท่านี้แหละพอไม่ได้ ขุดมันนะให้ไม่ทำไม่ทำแล้วบอกกิน ให้เมย์เฮ็ดอันนั้นก่อน ป้าเดี๋ยวแตก แม่มันก็เป็นยางนี่แม่ ขุด
คนตีไปใช่ว่าคนตีว่ะเว้ยอันอยู่
ตั้งใจขุด โอ้ ไม่เท่าตั้งใจขุดไม่เท่ามันก็มีระบบระบบกินเรายังไม่ทันเลยนะ เอาอีก
เฮ้ยคุณเฮ็ดเรียนคือบ่เห็นเอาไปกิน
เอาเอาให้ไม่เท่าระบบเอา
เราบ่เอาดอก แมลงหุ่นละมือ
อืมโดยยังอยากฝากเป็นกำลังใจด้วยพ่อพี่น้อง จะไปขุดของน้ำต่อขุดเออขุดบอลขุดทุ่มปลาต่อเขาให้ขุดทุ่มปลาบ่อเลี้ยงปลา เขาเจ้าจ้าง
พี่ชาย ขับคนอยู่ปะล่ะ
โอเคพ่อพี่น้องสลักกันสิเขาจบคลิปแล้วพ่อพี่น้อง ไว้พอคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี